เอาเราคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมทศกัณฐ์นะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งบรรจุลงคลังแสงนะครับและซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสเกลของซีรีส์นี้มีหลายปืนมากๆนะครับซึ่งนั่นก็คือซีรีส์ PBWC 2016 นั่นเองนะครับ WC ก็คาดว่าน่าจะย่อมาจากคำว่า World Championship เนาะ 2016 ความคาดหวังของซีรีส์นี้ของผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันเป็นซีรีส์ใหญ่เนาะแล้วแบบโอ้โห World Championship เลยนะเว้ยผมก็คิดว่าปืนนี้มันซีรีส์นี้มันต้องแบบย้อมยันกล้องปืนมาให้กูแน่ๆแบบต้องมีอะไรที่แบบมันแตกต่าง สักหน่อยหนึ่งแต่ทว่านะความหวังของผมก็ฝันสลายไปเพราะว่าซีรีส์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ย้อมแมวธรรมดาธรรมดานะครับกับซีรีส์ WC 2016 สำหรับซีรีส์ WC 2016 ก็มีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 9 ชิ้นด้วยกันนะครับประกอบด้วยปืนอาวุธประชิดและระเบิดล้วนๆเลยนะครับไม่มีหน้ากากนะครับผมและก็วางคลังแสงแบบว่าซื้อได้เลยทันทีนะครับโดยกระบอกแรกก็จะเป็น LGA 3 นะครับ Kit Super V นะกระบอกหลักๆมาครบเลยนะครับ J-Tech M200 ก็มีนะครับและก็สาวก OA นะครับก็มาเหมือนกัน OA 93 นะครับแล้วก็ P90 MC นะ แล้วก็จะมีปืนพกเป็นโคไพทอนนะครับส่วนมีด มี 2 ตัวนะครับมีอามองคุคุรินะครับเป็น PBWC 2016 แล้วก็ Combat Machete นะครับตัวนี้ก็จริงๆแล้วมีด2ตัวนี้ คุณผู้ชมอาจจะคุ้นๆกันมาบ้างแล้วจริงๆแล้วมันเป็นมีด point นะครับผม ทั้ง2ตัวเลยนะครับอามองคุคุริก็จะเป็นมีด point เหมือนกันนะครับโดยทั้ง2ตัวเป็นมีด point แล้วเอามาย้อมแมวและขายเป็น cash นะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้อ ก็เลยไปถามทางจีว่ามันเป็นที่อะไรทำไมอยู่ๆซีรีส์นี้ถึงก่อนหน้านี้ด้วยนะครับก็จะมีเริ่มเห็นกันบ้างแล้วก็แบบมีเอามีดเก่าๆมาย้อมนะผมก็ถามว่าแล้วทำไมถึง เอามีด point มาย้อมขายเป็น cash เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้อง ถามผู้พัฒนานะครับผู้พัฒนาเขาทำมาอย่างนี้ก็อย่างว่าแหละ แล้วก็นะต่างประเทศเขาก็คิดอะไรแปลกๆพอมาลงบ้านเราแล้วบ้านเราก็ งงไปหมด นะครับระเบิดนะครับก็จะเป็น C5 นะครับ C5 PBWC 2016 สเปคทุกอย่างนะครับในซีรีส์นี้แน่นอนว่ายังคงเป็นสเปคย้อมแมวนะครับสเปคเดิมเพิ่มเติมคือลายใหม่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่มีลายออกมาให้ผู้เล่นได้เลือกใช้นะครับผมส่วนลายจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เอาละพร้อมแล้วกดเลย ทีมงานว่าไงฮะหลังจากที่เห็นลายตัวปืนนี้แล้ว
ก็
มีใครประทับใจตัวไหนกันบ้างไหม
ลงเป็นศิลปะดิ
ผมชอบคิดมากสุด
ส่วนตัวชอบมีดแต่มันเสือกเป็นอามองคุคุริชอบโลโก้ที่อยู่บนมีดนะครับ
มัน
มันออกแนวคลาสสิกว่าเถอะ
ระเบิดด้วยพี่ตีไฟอ่ะสวยไอ้ตรงที่กดอะ
แล้วก็ระเบิดด้วยครับระเบิดซีไฟสวยหน้าตาสวยงามมากๆโอเคเดี๋ยวผมโยนปืนแจกจ่ายให้ครบทุกคนก่อนละกันนะครับ
บอก
พี่แบ๊ผมถือคิดก็ได้พูดถึงผมมีคิดอยู่แล้ว
ใครก็ได้ก็เดี๋ยวแลกๆกัน ครับ คือสิ่งที่ผมชอบมากสำหรับซีรีส์นี้นะครับก็คือในเรื่องของสีที่แบบมันจู๊จ๊าดที่แรกผมเห็นแบบไกลๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบ ไม่ค่อยสวยนะแต่พอดูแบบระยะกลางๆแล้วมันเฟี้ยวดีนะ พอมาดูจริงๆก็สวยดี
ดู
แจกจ่ายกันไปนะครับข้อเสียอย่างหนึ่งสำหรับซีรีส์นี้นะครับผู้ที่เล่นมือขวากับมือซ้ายนะครับ จะมี pattern ลายปืนที่มองเห็นแตกต่างกันนะครับงงนะสิเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ให้ดูที่ตัวมีดนะครับอันนี้คืออาหม่องคุคุรินะครับผมถ้าเราเล่นมือขวาธรรมดาเหมือนปกติที่ชาวบ้านชาวช่องเขาทำกันเนี่ยมันก็จะเห็นแบบปกตินะครับโลโก้เป็น PBWC แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เล่นมือซ้ายนะครับ เมื่อผู้เล่นมือซ้ายปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้เลยครับโลโก้จะสลับกันทันทีนะครับรวมถึงปืน OA93 กระบอกนี้ด้วยนะครับ มันก็จะกลับกันนะครับสังเกตดูที่โลโก้ PBWC นะครับ เพราะงั้นแล้วพอถือมือซ้ายปุ๊บ จับซีรีส์นี้ปั๊บแล้วแบบมันจะดูแบบมึนๆกับหัวกับหางกันทันทีนะครับโลโก้ตรงระเบิดนี่ก็เหมือนกันนะครับให้ดู เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เนี่ยเนี่ยนะครับเห็นไหมว่าโลโก้มันก็จะแบบพลิกด้านกันนะอารมณ์เหมือนส่องกระจกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ซีรีส์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อผู้เล่นมือขวาเท่านั้นนะครับ เอาล่ะไปตายก่อนOA มีคนถือแล้วใช่ไหมข้างนอก
อยู่แล้วพี่อยู่แล้ว
โอเค เดี๋ยวต่อไปคิสวีนะครับจะไปโยนเพิ่มอีกกระบอกหนึ่ง
เก็บ
คิดมีแล้วไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้เก็บตรงนี้
เอา P90 ออกมา
ไม่เป็นไร คิดอยากให้มีปืนคู่ อีกสักกระบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามันมีซ้ำก็ค่อยตัดออก
มาเดมาเดมาเด
ซ้ำแล้ว
ไม่เป็นไรมีใครว่างมีใครมือว่างอีกไหม
ผม
เดี๋ยวมือว่างเป็นเฟิร์สเป็นพีศูนย์มา
อ่ะ
ชอบตรง magazine มันว่าแบบสีแดง
เฮ้ยดีมือสั่นอ่ะ
แจ๊ดเลย
ฮะ
มือสั่น
เนี่ยดูดิดูปืนมันสั่นอ่ะ
ไหนวะไหนวะไหนไหนไหน
เนี่ยมาดูดิถือปืนอันเนี้ยสั่น
ไหนข้อไหนข้อไหน
ใช่นี่
โค
สั่น
มัน
ไปทอนอ่ะ
ดีม
ก็สั่นทุกกระบอกไม่ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอกูสั่นไหม
พี่ดีมมือสั่น
เออจริงไหนไอท่าน
มันก็สั่นทุกกระบอกปะวะ
เออ
ออกมาท่านออกมาท่านออกมา ท่านมองกู เออสั่นเว้ย
ทำไมวะ
อ่ะ
เออไม่มีอะไรหรอกแค่มาเถอะวะ
เออ
โอ้
เฮ้ยไหนปืนอะไรพี่ไม้เอาปืนมาก่อนดิ
ลืมเอาไป นะครับ ที่ชอบสำหรับซีรีส์นี้ด้วยนะก็คือเรื่องของระเบิดเนี่ยเวลาเราแปะไปที่กำแพงเนี่ยเราจะเห็นเอ้าชิบหายเมื่อแต่อธิบายลืมเปลี่ยนปืนมานะครับ เราจะเห็นว่าซีรีส์นี้จะมีการ paint โลโก้ลงไปในทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งทุกอย่างนะครับรวมถึงระเบิดที่แปะไปด้วยนะครับก็จะมีโลโก้เล็กๆนะครับ PBWC ติดอยู่ด้วยเฟี้ยวไปเลย
แต่ผมว่าไอ้ลายถ้าแดงมันเข้มๆอีกสักนิดเนี่ยมันน่าจะจ้าบกว่านี้
นี่ถ้า
มอง
ว่าถ้าเข้มกว่านี้ก็ดูไม่รู้เรื่องอะเพื่อน
โยนมีดได้นี่แจ่มแมวนะ
<laughs> เออว่ะมันต้องปรับกราฟิกสูงนี่หว่า
แต่ถ้าเข้มกว่านี้มันจะดูไม่รู้เรื่องแล้วนะ
เออมันต้องปรับกราฟิกสูงจะออกมาสวยแจ่ม
สำหรับคนเล่นถ้าแบบว่าเล่นแล้วดูซีรีส์ดูลายปืนจริงอ่ะต้องปรับกราฟิกสูงนะครับเพราะว่า มันก็แค่ทำให้ภาพtexture มันชัดขึ้นนะครับผม มันอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากว่ามันทำให้แบบคอม lag หรือเปล่าเพราะว่าคอมผมก็นะมันหลุดโลกไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่ามันอาจจะทำให้คอม lag หรือเปล่า เลยให้คำตอบตรงนั้นไม่ได้แต่อย่างว่าถ้าเวลาเราปรับกราฟิกสูงนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเห็น
โอ้ยเกิม
pattern ของตัวปืนที่แบบว่าชัดเจนที่สุดนะครับนี่เลย
น้ำก่อน
นะเอาละครบทุกกระบอกแล้วเรามาดูทีละกระบอกกันดีกว่านะเริ่มที่ AUG นะครับ AUG ก็จะเป็น ทรงที่
เออเกอแยกคู่ไปเลย
คล้ายๆเดิมนะครับ
มองไกลๆเหมือน skeleton
โลโก้ PBWC จะอยู่ตรงแม็กนะครับเหมือนเหรอเออว่ะเหมือนอยู่นะ
เหมือน
นี่นะฮะคุณผู้ชม skeleton จะ ดูหน้าปืนก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันนะเพราะว่าเท่าที่เห็น skeleton มันจะเป็นออกดำแดงเหมือนกัน โอ้ปืนเยอะหากันนี่นะฮะเนี่ยสองตัวนี้ก็บอกคล้ายๆกันเลยนะมองไกลๆมองไกลๆเหมือนกันนะฮะ คล้ายๆกันเลยคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ที่ชอบก็คือชอบคิสวีนะฮะตรงกลางปืนเนี่ยมันแบบออร่ามันแดงๆมันทั่วปืนดีนะครับแล้วก็ โลโก้ติดอยู่ด้านข้างนะครับโลโก้เห็นใช่ไหมผู้เล่นผู้ถือเห็นใช่ไหม
เห็นครับเห็น
เห็นครับ
เห็นลองเอาเปลี่ยนมา ชึบนะครับโลโก้อยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับสวยดี
โอ้โห ตอนใน จ้าบมากตรงลำกล้อง
จ้าบนะจ้าบนะผมว่าจ้าบดีแยกคู่ก็เฟี้ยวดีอ่ะ นะครับโอเคเอาปืนกลับไป
เอาเหี้ยผิดด้าน
ชิบหาย แยกคู่อ่ะสองคนแยกคู่สองคนแยกคู่นะครับนี่คือคิสวีแยกคู่นะครับ ผมว่ามองไกลๆก็สวยดีนะ
ผมว่ามันออกแนวบางระจันอะหลอมปืนขึ้นมาแล้วเหมือนปืนจะแตกอะ
ถ้าตัดลายออกไปผมว่ามันจะเหมือนในเนี่ยซีรีส์แบ็ก
น่าใช่ใช่เพราะว่าต้นเดิมมันก็เป็นมันก็เหมือนมาจาก original อ่ะสี original อ่ะแค่ว่าปรับให้มันเข้มขึ้นมันก็จะเป็น black แล้วก็ใส่ pattern ขึ้นมาก็น่า
อือฮึ
เฟี้ยวฟ้าว นะครับกระบอกต่อมานะครับ OA 93นะก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่มีผู้ฮิตเยอะเหมือนกันปืนเดียวกัน ปืนเดียวปัดเดียว นี่นะครับ โลโก้ตัวปืนอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ เราดูอย่างนี้เราก็เห็นโลโก้ชัดเจนนะแต่พอดูด้านข้างมันก็จะแบบว่าโลโก้จะเป็นคลื่นๆหน่อยนะ โหส่องไปมุมนี้แอบ เห็นปืนชัดเจนเป็นร่องเลย นะครับ OA แยกคู่ นะฮะนี่แยกคู่แบบนี้จะมาเบียดทำไมเล่าไอ้เฟิร์ส
เอ้ยสวยนะเว้ย <laughs>
ผมว่า OA เฉยๆอ่ะผมไม่ใช่สาวก OA
สวยสวยตรงนี้สวยตรงปลายอ่ะ
M ฟรีอยู่ไหน M ฟรี M ฟรี P90 M ฟรี
เอ้ยพี่เปลี่ยนเลยเมื่อกี้ผมไปสไนมาพี่ทิ้งสไนมา
โถ่ อ่ะเดี๋ยวไปเอามากัน เออจริงๆมึงยิงกูก็ได้ง่ายง่ายกว่าเร็วกว่าด้วย
เออ ไอ้เหี้ยไม่เข้าใจเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> งงไปหมด <laughs>
เฮ้ยคำผมพี่เจ็ดลิขสิทธิ์แล้ว
MC ใช่ไหม MC นะครับ
หลบไป what the
ถ้าผมไม่ชอบอะลาย
ปืน
fuck
ปืน
คาเฟ่ปืนคาเฟ่
หลบ ไอ้นายหลบ
มันเป็นปืนร้านเน็ตนะฮะสเปคปืนมี45นัดร้านเน็ตมี45นัด
ฮะ
ป่ะใช่ป่ะ
the fuck คิดหายหน้าเหี้ย
ใช่ใช่
ใช่ไหม 45ใช่ไหม
ใช่
โอเคเฟิร์สเอา
เออ45 นัดเลยเหรอ
เฟิร์สถือดิ 45ดิ
เฮ้ยหรือ 30วะ
เกลียนนะพี่
เฮ้ย 45นัด
ร้านเน็ตร้านเน็ต
ตอนนี้
ครับร้านเน็ตเท่าไหร่ร้านเน็ต30เหรอ
ไอ
30มันเป็นพีเก้าศูนย์ธรรมดา
30
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็น P90 MC อัปเกรดนะจะเดินไปไหนเล่าอยู่เฉยไอชิบหาย นะครับโลโก้ปืนอยู่ด้านหลังนะครับ
ดีนะดีนะ
ลายปืน pattern โอเคครับโดยรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับ
ชอบ
ปืนพก
นี่ปืนพก
แต่ว่าปืนพกชอบนะมันเฟี้ยวมองไกลๆมันดูเท่ดี
พี่ลองโยนดิมันจะมีคำว่า PBWC อยู่ตรงปลายอะแต่พอถือไม่เห็น
เออ
พอ
เออ
ทำไมอ่ะ
เราถือมันไม่เห็น
ใช่มันมีอยู่ตรงปลายพี่บางโยนให้ผมถือมา
เนี่ยพี่ไปดูคนอื่นถือก็ได้
เนี่ย
แต่กูเห็น
เห็นไหม
อะไร
เห็นทำไมกูจะเออ
กูก็เห็น
เออ โอ้มึงต้องเหวอแน่ๆ
มึงเล่น มึงเล่น
ตอน
เนี่ย
มือไหน
ไม่พี่ตอนถือเองอะตอนถือเอง
มึงเล่นมือไหน
อ่ะ
มันไม่เห็นพี่
เห
ตอน
เห็น็
น
กูก็เห็นเนี่ย
เห็น
ผมไม่เห็นนะ
อะไร
เหวอไอ้
มึงเปิดกราฟิกสูงไหม
สูงพี่
เหี้ย
ก็เป็นสูงก็เห็นต่ำ
สูงทุกอย่างไหม
เห็นครับ
ก็เห็นต่ำก็เห็นสูงก็เห็น
เห็น โอเคครับคุณผู้ชมก็
ก็มึงเหวอแหละ
เห็นแต่เห็นไม่ชัดอ่ะ
หน้าตาของซีรีส์คร่าวๆก็ประมาณนี้นะส่วนตัวประทับใจที่กด C5 มากที่สุดนะครับเพราะว่าโลโก้มันชัดเจนดี PB กับ WC นะครับ เฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวให้ฟ้าวครับผมเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับว่าเดี๋ยวเราจะเอาซีรีส์นี้ไปถือเล่นนะให้ครบทุกกระบอกนะจะพยายามให้ครบทุกกระบอกแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับซีรีส์สำหรับคลิปนี้นะครับก็มารีวิวภาพรวมของซีรีส์นี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่อย่าลืมติดตาม subscribe กันด้วยนะครับ ไป